อยากจะรู้จุดเริ่มต้นของการมาประกวดอัลฟาดีกว่า
ผมเริ่มจากการที่ผมคลอดที่โรงพยาบาลครับผมคลอดที่โรงพยาบาลครับ
โอ้โห
ผมแบบอยากเป็นศิลปินแต่เด็กแล้วด้วยร้องในห้องน้ำรู้สึกว่าตัวเองเสียงเพราะมากเลยเสียงเพราะมากเลยเสียงในโอ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอเคพี่ทำเคยแบบ cast เคย audition มาก่อนเพราะฉะนั้นก็จะตื่นเต้นน้อยลงปะ
ก็เท่าเดิมครับก็เท่าเดิมครับ
เพราะว่าพี่ก็เข้าวงการมาตอน16 17เหมือนกันพี่รู้สึกว่ามันยากยาก
ยาก
เวลาเราทำงานกันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยมีทะเลาะกันบ้างไหมมีทะเลาะกันบ้างไหมมีทะเลาะกันบ้างไหม
ตลอดเลยพวกเราเนี่ย
ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LYKN ตื่นมาคุยนะครับ
นี่
แล้วก็อันนี้เป็น
ตัวประกอบ
เรียกว่าเด็กฝึกงาน
อ๋อเด็ก
ฝึกงานนะครับแนะนำตัวแต่ละคนเลยอ่ะ
สวัสดีครับผมตุ้ยฝ่ายกราฟิกครับตุ้ย LYKN ครับผม
นี่
สวัสดีครับวิลเลียมฝ่ายขายครับ
นี่
สวัสดีครับผมนัท LYKN ครับเป็นฝ่ายบัญชีครับ
นี่เรื่องการเงิน
เอาแล้วตัวสุดท้ายเอาแล้วเอาแล้ว
สวัสดีครับผมฮง LYKN ครับฝ่ายพ่อบ้านฮะ
วันนี้แขกรับเชิญบอกเลยว่าเป็นฝ่าย entertainer อันหนึ่งศิลปิน
เบอร์ใหญ่
ดาราสี่ทศวรรษสอน
สอนด้วย
ขอเชิญครับพี่มุกวันนี้ครับ
สวัสดีครับตื่นเต้นมากเลยค่ะก็แบบว่าไม่ค่อยได้ออกรายการอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้คือรายการฉัน mookworranit นะคะแล้ววันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะอยู่กับแขกรับเชิญ LYKN ค่ะรอคิวนานมากนะกว่าจะได้คิวน้องๆครบทั้ง5คนแบบ
ผมก็รอคิวนี้มานานแล้ว
คือน้องๆ LYKN นะคะหลายๆคนก็จะรู้กันแล้วว่ามาจากการประกวดอัลฟานะคะอยากจะรู้จุดเริ่มต้นของการมาประกวดอัลฟาดีกว่า
ผมเริ่มจากการที่ผมคลอดที่โรงพยาบาลครับผมคลอดที่โรงพยาบาลครับ
โอ้โห
ข้ามมาหน่อยข้ามมาผมเริ่มจากการที่ตอนนั้นผมเตรียมแข่งเต้นอยู่ครับผมแล้วก็เหมือน Project Alpha เขาหาประกวดพอดี
หาคนประกวดพอดี
แล้วอายุผมถึงเขาก็เลยติดต่อมาผ่านแม่
อายุเขาให้เริ่มตั้งแต่เท่าไหร่นะที่เข้าประกวด
16ไหม16ถึง24
ตอนนี้เท่าไหร่
17
โอ้โห
ก็คือผมรู้ว่าผม
ถึงปั๊บพอดี
โตในรายการเลย
ก็คือเรามีใจรักในการเต้นอยู่แล้วเราก็เลยเอ้ยมาอัลฟาเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้เต้นได้ร้องอะไรอย่างเงี้ย
ผมแบบอยากเป็นศิลปินแต่เด็กแล้วด้วยร้องในห้องน้ำรู้สึกว่าตัวเองเสียงเพราะมากเลยเสียงเพราะมากเลย
โอเคพี่เข้าใจ
อัดเสียงในโอ่งอะไร
โอเคพี่ทำแต่เข้าใจไหมทุกคนถ้าแบบว่าอยากเป็นศิลปินต้องเริ่มต้นจากในห้องน้ำ
คุณมุกเริ่มต้นจาก
ในห้องน้ำเหมือนกันอ่ะแล้วเราล่ะน้องมุตุ้ยน้องมุตุ้ย
ก็คือผมเริ่มจากร้องเพลงครับแบบผมเรียนร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็อย่างเต้นก็คือเหมือนเราดูศิลปินเกาหลีแล้วเรารู้สึกว่าแบบเขาเท่มากเราก็เลยแบบอยากเป็นแบบเขาบ้างก็เลยเหมือนเริ่มเรียนเต้นมาแล้วก็แบบจนได้มาเห็นแบบเอ้ย Project Alpha ของ GMMTV มันมีการ audition ก็เลยแบบลองส่ง
เหมือนเราเต้น cover มาก่อนอะไรอย่างงี้ปะ
คือเหมือนผมไม่ได้จะเป็นเต้น cover เหมือนอย่างน้องเลโก้ที่แบบไปเต้นกับกลุ่มเพื่อนเต้น cover เลยเราจะแค่แบบ
แต่เต้นเล่นๆ
ใช่เต้นเล่นๆกับเพื่อนๆเฉย
เฮ้ยแต่ว่าแปลว่าพัฒนาการเยอะมาก น้องมูตุ้ยก็คือเป็นคนที่เราเห็นว่าพัฒนาการแบบดีมากๆอ่ะต่อมาครับ
จริงๆตอนนั้นก็ มันเป็นช่วงที่เรียนเปิดเทอมพอดีครับแล้วว่าผมเรียนโรงเรียนดนตรีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ครูเขามี connection แล้วก็เขาบอกเออมีรายการเนี้ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร เขาบอกเออไปร้องเพลงขำๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบเพิ่งมารู้ว่า2 วันสุดท้ายว่า มันต้องเต้นด้วย
อ๋อแล้วเราไม่เคยเรียนเต้น
ผม
เอาละ
เรียกว่าไม่ชอบเลยลองเต้นดูก็ได้ขำๆไปลองดูจำได้ว่าตอนนั้นเต้นเพลง วัดปะละ
4EVE
อ๋อ อ๋อก็คือแบบน่ารักน่ารักก่อนใช่ป่ะมาเวแบบน่ารัก
เอาแบบท่า TikTok มาเต้นอะไรเงี้ย ประมาณนั้นไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรไปบ้าง เพิ่งมาดูคลิปเต้นว่าตัวเองเต้นน่าเกลียดมากตอนนั้น
จริงเหรอแล้วมาพัฒนาเต้นทั้งหมดเนี่ยคือที่นี่เลยถูกไหม
ก็เริ่มเต้นจริงๆจังๆก็คือที่นี่แล้ว
โอ้แปลว่า1 ปีนี้สามารถแบบทำให้แบบทุกคนแบบเก่งขึ้นมากๆเลยจริงๆนะต้องแบบขอบคุณทีมสอนเต้นด้วยนะ ต่อไปครับ
ของผมคือผมเริ่มเต้นประมาณม.4 ม.5 ครับเป็นทีม cover dance ที่โรงเรียน
ชื่อวงอะไร
Monkey Kiss
นี่เรื่องข้างมีชื่อเสียงมาก
จุ่มพิษลพบุรีครับจุ่มพิษลพบุรีครับ
จุ่มพิษ
โอเค
ทำไมอ่ะ
Monkey Kiss อธิบาย จุ่มพิษลพบุรี
พอเต้นมาสักพักหนึ่งแล้วพอเข้าช่วงมหาลัยก็พอเรียนไปปีนึงครับแล้วก็มันมีช่วงปิดเทอมพอดีผมก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันท้าทายดู ก็เลยลองใน audition แบบ โปรเจกต์ต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็มาจบที่โปรเจกต์อัลฟา
อ๋อแปลว่าเราเคยแบบ cast เคย audition มาก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะตื่นเต้นน้อยลงปะ
ก็เท่าเดิมครับก็เท่าเดิมครับ
วัน audition เขาโดนให้เต้นไก่ย่างถูกเผา
วัน audition คือผมไม่มีความมั่นใจเลยแล้วแบบเหมือนพี่ทีมงานเขาแบบให้ผมเต้นไก่ย่างหรือว่าแบบ ให้แบบคนดูครับ
เหมือนละลายพฤติกรรม
ซึ่งไม่ได้ช่วยให้ผมแบบซึ่งไม่ได้ช่วยให้ผมแบบ
ซึ่งไม่ได้ช่วยซึ่งไม่ได้ช่วยเลยไม่ได้ช่วยเลยเวลาแบบผ่อนคลายไหมได้แบบพูดเสียงดังๆ
ละลายพฤติกรรมไหมไม่
ไม่เลยผมรู้สึกแบบไม่มั่นใจกว่าเดิม
อ่ะต่อครับคนสุดท้ายคนนี้ขอตึง
ๆจริงๆคงเป็นคนมีแบบเป็นคนมี passion แบบว่าเป็นช่วงๆเราพอดีเหมือนแบบช่วงม.6 ขึ้นปีหนึ่งแบบกำลังกลับมาอินเรื่องเต้นการเป็นศิลปินอีกทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าลองไล่ audition เหมือนกับไอ้นัทดูแบบว่าลองไล่ audition ไปเรื่อยแล้วก็มาจบที่นี่เหมือนกันแบบว่าได้โปรเจกต์อัลฟา
ในฐานะที่พี่มุกก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่ก็มุกก็ดูอัลฟามาตั้งแต่แบบต้นๆเหมือนกันก็ถือว่าแบบอุ้ยตามเชียร์น้องๆนะตอนแรกๆอ่ะก็คือประเด็นการประกวดใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเชียร์เฮ้ยมี main คนนั้น main คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็คือน้องของมุกนะคะ พอมาอยู่ในฐานะศิลปินกันแล้วจริงๆเนี่ยคือรู้สึกเปลี่ยนไปยังไง
ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องเรียนรู้มากขึ้นเยอะมากผมรู้สึกว่าศิลปินมันไม่ใช่แค่ร้องกับเต้นหรือว่าการ perform อย่างเดียว
ถูกต้องและนี่คือ16 17 เอง
ใช่ผมรู้สึกว่าแบบเข้าใจที่เขาบอกว่าแบบเวลาช่วงวัยรุ่นของเราจะหายไปอะไรอย่างเงี้ย เป็น experience ที่แบบว่าน่าสนใจดีแบบได้ใช้ชีวิตกรุงเทพคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือตอนนี้น้องอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่
ลากกระเป๋ามา
เริ่มเศร้าแล้วเริ่มเศร้า โอ้ยพี่ขอแบบชื่นชมก่อนนะเพราะว่าพี่ก็เข้าวงการมาตอน16 17เหมือนกันพี่รู้สึกว่ามันยากยาก
ยาก
พี่รู้สึกว่ามันยากจริงๆแล้วก็อย่างที่น้องบอกก็คือเสียช่วงเวลาที่เราอาจจะควรวิ่งเล่นหรืออยู่กับเพื่อนหรือเพื่อนๆไปกินข้าวกันแล้วเราไม่ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราต้องมาทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าอีกแง่หนึ่งอ่ะเราก็ได้ประสบการณ์ที่มันล้ำค่าสุดๆ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงทำงานร่วมกัน5คนมันแบบยังไง
อย่างผมอ่ะจะอยู่กับพี่นามาตั้งแต่เข้าโปรเจกต์แรกๆเลยครับตอนนั้นพี่นาเขาก็จะเป็น หนุ่มนิ่งขรึม แบบว่าจะเป็นคนเงียบๆพี่นัทเข้าห้องซ้อมมาเขาก็จะนั่งเล่นมือถือแล้วแบบไขว่ห้างสมมติผมเดินไปผมก็จะแบบสวัสดีพี่นัทใช่ไหมพอเขาโตแบบเฮ้ยพี่นัทพี่นัทสวัสดีครับก็จะสวัสดีน้อง
ใช่ใช่
นี่เลยแล้วพอยิ่งอยู่กับเขาไปเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเริ่มพูดเยอะขึ้นไปเรื่อยๆทุกครั้งที่แบบอยู่จนตอนนี้ก็คือโอ้โหพูดไม่หยุดเลย
พูดไม่หยุด
ในนี้ทุกคนคิดว่าใครแสบสุด1 2 3ชี้ เฮ้ยเสียงแตกนะ เสียงแตกมาก
เริ่มจาก
แรงมาก
เริ่มจากวิลเลียมก่อนแล้วค่อยมาเลย
คุณรู้ไหมว่าสังคมอาจจะเข้าใจผิดได้นะ
ทำไมเข้าใจผิดเรื่อง
ผมว่ามันจะมีแสบกับซน อาจจะไม่เหมือนกันอย่างแสบนี่คืออาจจะเป็นแบบว่าขี้แกล้งแต่ว่าจะแบบแสบๆอ่ะก็ไม่รู้
ป่วนเพื่อน
แสบๆอะไรเงี้ยป่วน
แล้วซนล่ะแตกต่างยังไง
ซนคืออยู่ไม่สุขคือน่ารำคาญคือน่ารำคาญ
รู้เลยว่าซน
แล้วมันคือใคร
ไม่เราอธิบายว่าคำว่าซนคืออะไรไม่ได้พูดกับน้องวิลเลียมไม่ได้พูดกับน้องวิลเลียม
อ๋อ
ใช่
แต่ว่าสายตาคือ
น่ารำคาญอะเนาะน่ารำคาญอะเนาะใช่คำว่าซนไงคำว่าซน
เราร้องไห้ๆพวกเรารักกันครับ
หยอก ก็คือเหมือนผมคิดว่าเลโก้จะเป็นแนวแสบมากกว่าคือเลโก้นี่ผมให้เป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารใน LYKN
แต่เขาดูเรียบร้อยมากนะตอนเนี้ยนะ คือกับพี่เนี่ยคือเขาแบบน่ารักเรียบร้อยมากเลยนะ
น้องอาจจะเรียน acting
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
มีหลายบุคลิก
พูดอย่างนี้พี่ถาก็พิจารณา
นี่
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อย่างผมก็คิดว่าเลโก้เนี่ยคือบนสุดละลองลงมาก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่หง หรือไม่ก็วิลเลียม
วิลเลียมแต่ว่าวิลเลียมเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นอ่ะชอบทำไปว่าตัวเองโดนแกล้ง
อันนี้ก็
เวลาเราสู้กลับเวลาเราสู้กลับอยู่ไง
แปลว่าฉันเข้าใจผิดมาโดยตลอดเหรอดูเหมือนแบบโดนกระทำนะ
อันนี้ก็เรียก acting มาเหมือนกัน
โอเคอันนี้พี่ถาก็ฝากพิจารณา แต่ถ้าพี่มองจากคนนอกนี่พี่นึกว่าฮงนี่ตัวตึงสุดนะในตอนที่ก่อนที่จะรู้จักนะรู้สึกว่าอุ้ยคนนี้ต้องกวนสุดแน่เลยแบบดูจากแบบการโชว์บน stage อะไรอย่างเงี้ยการตอบคำถาม
แพรวพราว
แกว่าติ่มสุดเลย
อันนี้ก็ acting เหมือนกันฝากพี่ถา ทุกคนเล่นละครได้นะคะทุกคนสามารถนะคะแล้วอีกอันหนึ่งดีกว่าใครขยันสุดคิดว่า1 2 3 เฮ้ยมองตัวเอง
เฮ้ย
ผมชี้ตุ้ยเพราะว่าเหมือนเวลาซ้อมครับเขาจะมาก่อนเวลาแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ แบบมาก่อนเวลานานมากแล้วก็ชอบมาแบบ
Oh my god
ร้องเพลงเต้นอยู่คนเดียวในห้องอ่ะ
โอ้ยขยันจริง
มีวันหนึ่งซ้อมประมาณ6 โมงแล้วผมมาถึงประมาณ 5:30อะไรเงี้ยเขาจะแบบยืนร้องเพลงไม่รู้ว่าผมเข้ามาแล้วนะเขายืนร้องเพลงอยู่คนเดียว
แล้วไม่เข้า feel ด้วย
อินอยู่คนเดียว
อินมาก
กับตั้งขาตั้งไมค์ของเขา
ผมก็นั่งกินข้าวแล้วก็ดูไป
เอาดีตอนนั้นรู้เลยว่าภาพในหัวคือราชมัง
ร้องเสร็จหันกลับมาแล้วเห็นพี่นัทนั่งอย่างเงี้ย
นั่งแบบร้องจริงจังมาก
ต่อเลยต่อเลยอะไรเงี้ยเหมือนนั่งดู YouTube อะ นั่งดู YouTube แล้วกินข้าวไปด้วย
พี่ตุ้ยจริงๆเวลาทุกครั้งที่ซ้อมเต้นคืนนี้ก็มาก่อนก็ซ้อมทำหน้าอย่างนั้น
โดนเลยอ๋อโดนตี
ตีต่อหน้าออกรายการเลยนะ
คือซ้อมเสร็จแล้วคนอื่นแบบไม่ไหวแล้วอะก็ยังจะลุกขึ้นมาเต้นอีก
เคยซ้อมเสร็จ2 ทุ่มแต่ว่าขอจองห้องถึง5 ทุ่มก็มาเปิดคอนเสิร์ตตัวเองต่อ
ทุกคนมีความฝันว่าอยากจะขึ้นเวทีที่ไหนไหมแบบความฝันสูงสุด
Headliner Coachella Headliner Coachella
เฮ้ย แล้วก็เป็นแบบดนตรีสดแบบเฟี้ยว
ผมชอบเวมบลีย์
ผมเป็นอังกฤษ
ผมเป็น simp อังกฤษ
อังกฤษ
ใช่ก็เลยว่าอยากไปเล่นที่เวมบลีย์
คือเวทีจริงๆอาจจะยังไม่ได้คิดเป็นที่มากแต่เราคิดเป็นภาพแบบเหมือนที่ผมบอกว่าแบบภาพที่เราเห็นคนดูเยอะๆแล้วแบบเหมือนอยู่ดีๆไฟมันก็จะดับลงอะไรเงี้ยเราก็จอข้างหลังก็จะเป็นเหมือน footage ที่แบบศิลปินไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยเราก็จะได้ดูแล้วก็แบบพอหันกลับมาก็จะเป็น
แฟนคลับ
หันกลับมาก็จะเป็นแฟนคลับแบบชูแบบป้ายเขียนอะไร
อยากเสียน้ำตา
เป็น VTR moment
อยากร้องไห้
แบบร้องไห้
อยากร้องไห้
ผู้ขอบคุณอะไรเงี้ย
เพราะผมว่าจริงๆก็ ราชมังอิมแพคเพราะว่าผมเคยจริงตอนเด็กเคยไปดูอัศนีวสันต์
โอ้ อัศนีวสันต์นี่สายร็อก
เฮ้ยคนนี้คุยกันรู้เรื่องเว้ย
พ่อผมชอบมากๆแล้วแบบผมก็ตามพ่อไปดูแหละคือจริงๆก็ฟังในรถมาตลอดแต่ก็ไม่เคยฟังสดแล้วก็พอฟังสดแล้วแบบรู้สึกว่าสมากีตาร์ตัวนึงแล้วแบบร้องเพลงอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันแบบ
โคตรเท่
มันเท่มากเห็นภาพตัวเองว่าอยากไปอยู่ตรงนั้นบ้าง
ของผมน่าจะคล้ายๆวิลเลียมครับอยากแบบอิมแพคกับหรือว่าราชมังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
มันก็คือที่สุดของในไทยเรานะ
เหมือนเคยไปดูพี่ในค่ายครับที่เล่นคอนเสิร์ตเขาร้องเพลงแล้วแบบให้ทุกคนแบบเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยอยากลองเห็นภาพนั้นดูว่า เวลาเขาแบบชูไฟจากโทรศัพท์มันเป็นยังไง
แต่ว่าถึงจะอยากขึ้นนั่นขึ้นนี่กันแต่ว่าได้ไปคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นมาแล้วใช่ไหมเป็นไทยเฟสก็คือเป็นคอนเสิร์ตใหญ่อยู่นะเป็นยังไงบ้างทุกคนแบบบอกความรู้สึกหน่อย
โหพวกเต็มตัวหนักมากเต็มตัวแบบ
ตื่นเต้นบ้าง
ตอนนั้นคือขนคือด้วยความที่เรามีแค่เพลงเดียว
แบ่งช่องไฟดีหน่อย
ขนเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เพลงไปโชว์
เรามีซิงเกิลเดียว เราก็เลยแบบว่าได้แบบเอาเพลงของพี่ๆในค่ายไปโชว์ด้วยครับผม
คือเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องโฮยังไงอะไรเงี้ยแบบเรายังไม่เคยแบบเต้นเสร็จเราต้องมาพูดเหมือนเชื่อมเข้าอีกโชว์นึงอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าวุ่นวายมาก ตอนแรกคิดว่าเต้นยากแล้วการพูดเข้าคือยากกว่า
เฮ้ยแต่เรามี5คนเรายังโอเค
นั่นแหละพี่นั่นคือปัญหาเลย ปัญหาเลย
พอมีสองคน
ปัญหาของ
สองคนบอกว่าสองคนกำลังโอเค
กำลังแบบ
คนเริ่มละ
เริ่มจะมีคนนึงที่แบบมันจะมีช็อตมองหน้ากันแล้วแบบ
จะพูด
อะไรกันจะพูดก็ไม่พูด
ไม่หายไปเลยก็พูดสวนกันเลยอะ
อ๋อคือเธอจะพูดหรือฉันจะพูดอย่างงี้ใช่ไหมเราต้องนัดกันก่อนป่ะหรือว่าจริงๆเราสดตรงนั้น
จริงๆมีนัดไว้ก่อนครับแต่ว่า
พอขึ้นไป
หน้างานจริงก็แบบ
เหมือนสด
ไม่เหมือนแบบจิตลิงก์กันอะ จิตมันลิงก์กันอะพูดปุ๊บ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 เลย
เฮ้ยแต่ก็ถือออกมาราบลื่น
ลื่นลาบ
ลื่นความลื่นลาบ
แปลกๆเนาะ
อะไรก็ต้องก็แซว
เข้าใจแล้วว่ามันไม่พร้อมกัน น้องๆก็เหมือนแบบติดตามพี่มาใช่ไหมพี่ก็ติดตามน้องมาตั้งแต่วันแรกๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต่างเป็นแฟนคลับของกันและกันนะ ทีนี้พี่อยากฟังสดๆแบบ exclusive ได้ไหมแบบว่าเป็นแบบแฟนแบบว่าแบบใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
5 6
เลิกกับเขาเดียวเงาเป็นเพื่อนเอาป่ะเอาป่ะก็ฉันนั่งเศร้าด้วยคนเดียวฉันก็เช็คเงาขึ้นมาพอดีนะขอเงาเป็นเพื่อนกับเธอให้ป่ะเธอจะโอเคแต่เธอเริ่มเบื่อที่เหลือฉันดูแลเธอก็ได้
โอ้ยเพื่อนของกูแบบแล้วเวลาเราทำงานกันเป็นกลุ่มเงี้ยมีทะเลาะกันบ้างไหมเข้าใจกันบ้างปะ
มีครับ
เป็นยังไง
มีผมรู้สึกว่าพอได้มาเป็นวงแล้วอ่ะมันเหมือนต้องใช้เวลามากขึ้นกว่าในรายการอีกครับกลายเป็นว่าอยู่ด้วยกันมาจะปีแล้วสิ่งที่เรารู้จักอ่ะมันแบบเรายังไม่ได้รู้จักเขาจริงๆเลย
ยังไม่ได้เข้าใจเขาด้วยเข้าใจกันทั้งหมด
ทุกคนก็มีนิสัยแต่ละคนที่แบบว่าอาจจะมีแบบไม่เข้ากันบ้างแต่รู้สึกว่าวงนี้เป็นวงที่ดีตรงที่แบบพอเราคุยกันเราเข้าใจกันแล้วก็ปรับจูนกันจริงๆอะครับแบบทุกคนมาเจอกันตรงกลางคือพวกผมตั้งกฎกันแบบ
ตั้งกฎกันว่ายังไงบ้างอ่ะขอฟังหน่อยเรื่อง exclusive ของกฎ
ถ้าเกิดแบบเราทะเลาะกันอะหรืออะไรเงี้ยเราต้องเคลียร์แบบให้จบภายใน24 ชั่วโมง
เฮ้ยเหมือนคนเป็นแฟนกันเลยอ่ะอุ้ยน่ารัก
ตอนนี้แบบแฟนคลับค่อนข้างแบบพิมพ์มาว่าเฮ้ย LYKN หายไปไหน LYKN ไม่
ช่วงนี้แบบมีแบบเงียบๆ
เราเงียบเราเงียบเราแบบจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่
นี่
เราจะเป็นใหญ่ใน T-Pop
นี่
เจอแน่
อีกแล้วพูดอะไรไป
พูดอะไรอีกแล้วพูดอะไรอีกแล้วพูดอะไรนะหวยแล้ว
ก่อนที่จะจากกันไปอยากให้น้องๆสอน challenge กับพี่หน่อยเพลงแรกก็ได้พี่ยังไม่เป็นเลย
เป็นเกลียดมาก
เกลียดเลยเหรอ
เป็นเกียรติมากค่ะ
เป็นเกียรติได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกกันค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะช่อง mookworranit นะคะเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานทั้งหมดนะคะตัวหมูตัวมุกเองด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ mookworranit
ขอเงาเป็นเพื่อนกับเธอให้ปะถ้าจะโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อโพสที่บอกฉันดูแลเธอก็ได้
โอเค
5 6
เลิกกับเขาเดียวเงาเป็นเพื่อนเอาป่ะเอาป่ะเพราะฉันนั้นเศร้าด้วยคนเดียวฉันก็เช็คเงาขึ้นมาพอดี
นะขอเหงาเป็นเพื่อนกับเธอให้ป่ะจะโอเคเธอเบื่อที่นี้ฉันดูแลเธอกันได้